สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวเคเบิล101กับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วันนี้พันเอกพลพัฒน์ธีรเนตร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดฝ่ายทหาร มอบหมายให้ร้อยเอกพิรมขจรฤทธิ์รองหัวหน้าฝ่ายประสานการปฏิบัติ กลุ่มงานประสานความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย และการให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดสัมมนาทางวิชาการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อยกระดับคุณภาพงานบริการสุขภาพเชิงรุก ด้วยกระบวนทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดินประจำปี 2567 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายเสกสิทธิ์ วานิยมพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการจัดสัมมนาทางวิชาการการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อยกระดับคุณภาพงานบริการสุขภาพเชิงรุก ด้วยกระบวนทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดินประจำปี 2567 ณ โรงแรมวัชรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด แพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเครือข่าย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นางสาวอภิสราวรรณคำวัด ผู้อำนวยการกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ มีบทบาทที่สำคัญของระบบบริการสุขภาพ หากระบบบริการปฐมภูมิมีความเข้มแข็ง ย่อมจะทำให้ระบบบริการสุขภาพมีประสิทธิภาพ ประชาชนเข้าถึงอย่างเท่าเทียมมากขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิ โดยได้จะทำแผนพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่ ซึ่งประกอบด้วย 8 ยุทธศาสตร์ โดยมียุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาระบบบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิ และมีนโยบายด้านการพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่ เน้นการป้องกันดีกว่าแก้ไข หรือเชิงรุกมากกว่าตั้งรับ ด้วยกระบวนทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดิน โดยดำเนินการพัฒนาปัจจัยทางสังคมที่กำหนดสุขภาพ ซึ่งผลการดำเนินการพัฒนาในปีงบประมาณ 2566 ถึง 2567 พบมีการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดินในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานตามแนวคิดทิศทางและนโยบายดังกล่าว อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดรูปธรรมเชิงประจักษ์กองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด จึงได้จัดทำโครงการสัมมนาทางวิชาการ การพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อยกระดับคุณภาพงานบริการสุขภาพเชิงรุก ด้วยกระบวนทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดินขึ้น เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทางวิชาการ และการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ ในการปฏิบัติงานภายใต้ระบบสุขภาพปฐมภูมิขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถอดบทเรียนจากบุคลากรสาธารณสุข และภาคีเครือข่าย ภายหลังการถ่ายโอน ส่งเสริมให้บุคลากรทุกวิชาชีพ ให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงานวิชาการ และผลงานดีเด่น และส่งเสริมขวัญและกำลังใจบุคลากรสาธารณสุข และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง กับระบบสุขภาพปฐมภูมิ สังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้เข้าร่วมจัดนิทรรศการและเจ้าหน้าที่ประจำบูธนิทรรศการทางวิชาการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้เข้ารับใบประกาศนียบัตรนำเสนอผลงานวิชาการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นายกสมาคมอาสาสมัครสาธารณสุขระดับจังหวัดและระดับอำเภอ รวมทั้งภาคีเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งสิ้น 700 คน จัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 15-16 กันยายน 2567
ไวยนิยมพงศ์ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตลอดจนท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการที่รักยิ่งทุกท่านค่ะ ในวันนี้นับว่าเป็นวันที่พวกเราต่างเฝ้ารอคอย เพราะเป็นเวทีแห่งการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพงานบริการสุขภาพเชิง
เรียนขอเรียนความเป็นมาในการจัดงานสัมมนาทางวิชาการพอสังเขปดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่มีบทบาทสำคัญบริการสุขภาพทั่วโลกพบว่าประเทศที่ให้ความสำคัญและจัดให้มีระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิที่เข้มแข็งมีผลลัพธ์สุขภาพที่ดีกว่าระบบสุขภาพที่เน้นการรักษาพยาบาล ระบบการส่งเสริมสุขภาพและการบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิโดยได้จัดทำแผนพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่ซึ่งประกอบด้วย 8 ยุทธศาสตร์โดยมียุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาระบบบริการสุขภาพระดับ
ดีขึ้น ก็ใช้คำว่าตอนปีนี้ก็ หลายคนก็บอกว่า เวลาผมไปเล่นฟุตบอลผมเองไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเขาก็เวลาภาคบอลเราผมเล่นฟุตบอลร่างกายแข็งแรงแบบนั้นแบบนี้แต่ตอนหลังมาเริ่มมีข้อความที่บอกว่านี่ขนาดอายุจะ60ยังวิ่งได้ขนาดนี้ ก็ถือว่า ยังเป็นคนที่ต้องการให้ร่างกายก็ไม่ได้ตัดสินใจง่ายนะครับเพราะเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเคยทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งทำงานอยู่ บนพื้นฐาน
การสัมมนาทางวิชาการอย่างเป็นทางการพร้อมแล้วณบัดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถอยสัญญาณไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ 5 4 3 2 1 ค่ะ สัญญาณของการเปิดงานสัมมนาอย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้สมัคร นายเสด็จศรีน้อย นางปราณีกาญจนสอน นางวันวิ นางวิไลวรรณ ซอหนองบัว นางเยาวนิดาพัตภา นางสุวลีสายุทธ นางสมาพรสิงหราช
อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
บ้านผู้เฒ่าเมืองหนองอีเดนะคะ
สำบายดี พี่น้องเอ๋ยไผว่าเอ๋ย
ร่วมสนุกด้วยกันได้นะคะ หน้าเวทียังว่างนะคะร่วมสร้างสุขภาพไปกับพี่น้องบ้านหนองอีนะคะ ใครจะเชื่อว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีความสำคัญยิ่งในชุมชนของเรานะคะ
โอ้น้อไผว่าเมืองเด้อแม่นลาวเศร้าที่ แม่นบ่แม่นบ่ นี่เด้อมองทางใดก็ยังใจยังเหลี่ยมยังทันบ้านน้องเมืองที่เทคโนโลยีเด้อละแม่นลุดนาเขื่อนไฟฟ้าสว่างสวัย วิไลงามตา
เชื่อนะคะว่าเป็นชุมเราจะมีกิจกรรมดีๆภาคีเครือข่ายดีๆอยู่ในทุกชุมชนของเรานะคะ
นี่เด้ออยากอุดมสมบูรณ์สูงวัง
นี่คือชุมชนหนองอี
ผู้ของหน่วยน้อง ทางธรรมชาติผู้พาป่าไม้ งามให้เบิ่งสะออน
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะพี่ๆจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดท่านหัวหน้ากฤษกรค่ะ
มันยังมีมนต์ดลใจ เวียงจันทน์บ่หลีกทางไกล อยากพาใจนี่ให้
เรียนเชิญท่านด้านหน้าเวทีหน่อยค่ะ
ไป คำมวนเสมองามเหลือใจยามของดีๆพาให้ชื่นใจ
ขออนุญาตพี่บุคคล
แขวงอันตะปือ ผู้สาวเบิ่งภาพเบิ่งเซิง
อาจารย์ยุรนันท์วิจิตรมนตรีวิริมนตรีนะคะ
โอ้ดินแดนลาวจังแม่นงามเป็นตานาเบิงปานเวียงวังสวรรค์สั้นเทิงเมืองไปพาให้
ท่านบางแก้วเย็บอยู่ ท่านบุษเลศสว่างแจ้งนะคะ ท่านบุญชรพัทรโภคานนท์
สุขสันต์ สวรรค์เมืองลาว
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันเอกนายแพทย์ศิวพลนะคะ ท่านประธานกปอทุกกปอค่ะ
ยังมีมนต์ดลใจเวียงจันทน์
เลยค่ะหน้าเวทีกับพี่น้องผู้สูงอายุของเราค่ะ
บ้านเมื่อนั้นนอง แห่ป่าตั้งนอ
ท่านเสด็จและ ชีวพล
สาว
หมอที่ทำป้ายมีราคาท่านเดียวนะคะ
แห่งงามเป็นตานาบบ้านเพียงวังสวรรค์
หน้าเวทีเลยค่ะพี่ตู่ เรียนเชิญค่ะ ท่านของจากผู้โปรดขอนแก่น จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์พิเศษค่ะ
คณะทำงานภายใต้เครือข่ายที่ชื่อว่าชปตนะครับร่วมกันระหว่างมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขตำรวจนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับคือรพสตแล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับ เริ่มกระบวนการแรกคือเราจะทำประชาคมนะครับผู้ชาย 91% นะครับแล้วก็อายุที่เข้าระบบโรงพยาบาลร้อยเอ็ดซึ่ง213ราย เสนอด้วยวรเพชรนะครับ
นะครับตำบลหนองใกล้อำเภอโพชัยนะครับ เพื่อที่จะเป็น
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7
เอาอยู่ขอนแก่นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ วันนี้เรามาเปิดบูธอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีนี่ค่ะวงจรชีวิตของยุง ยุงลายค่ะพาหะนำโรคก็จะมีระยะไข่ระยะน้ำอันนี้ตัวโม่งนะคะอันนี้ตัวเต็มวัยค่ะแล้วก็จะมีนี่ค่ะหัวหน้ากำลังสาธิตเครื่องดูดยุงค่ะ เครื่องดูดยุง
เอามีเครื่องดูดยุงด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
มีขายไหมเครื่องดูดยุง
ปกตินะเครื่องดูดฝุ่นมันมีเครื่องดูดยุงนำ โอ้ แล้วมีจำ ไม่ได้เผื่อมันนั่น
เอาไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่งปล่อยสิเดี๋ยวมันกัดเรา
แค่ยุงตัวน้อย
ปิด
ไปตากแดด
อ๋อ
แค่ช่องได้นะคะเดี๋ยวหมดนะคะ10 บาท ตามภาชนะที่มันเหนือน้ำค่ะอันนี้จำลองเป็น อ่างน้ำ
มันจะตอบสนองกับแสงไฟ เราพยายามให้อสมใช้แสงไฟเวลาส่องตำรวจ ถ้ามีแสงไฟ
พอแสงไฟปุ๊บเขาจะได้
เดี๋ยวเรา
คือการจัดงานสัมมนาทางวิชาการรพสตติดดิน เป็นปีที่2ตั้งแต่รพสตโอนสังกัดมาอยู่กับอบจเนี่ย เราก็จะใช้เวทีนี้เนี่ยในการมาพูดคุยมาเสวนาแล้วมา ถอดบทเรียนในช่วงที่ผ่านมาว่ามีเรื่องอะไรบ้างในเรื่องที่เราจะต้องแก้ไข ต้องปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ต่อยอด ไปข้างหน้าเพื่อให้การบริการสุขภาพ ของรพสตเรานี่ถือว่ามีประสิทธิภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับเป็นเจตนาในการจัดงานในวันนี้ครับ การถ่ายโอนมาเรามีอุปสรรคหลายอย่างที่ใช้คำว่าต้องหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากร ซึ่งยังไม่เป็นไปตามกรอบที่เขากำหนด ด้านงบประมาณที่ยังไม่ได้เป็นไปตามที่พูดคุยกันไว้และการใช้ว่าความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายสุขภาพซึ่งต้องพูดคุยกัน ทุกด้าน ถ้าเกิดเป็นไปตามกรอบ ทุกอย่าง มันจะทำให้การทำหน้าที่ทำงานของรพสตเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืนในการดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งก็ต้องทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนภาคีเครือข่ายทั้งในส่วนสำคัญก็คือทางท่านนายแพทย์สสจท่านก็เป็นหลักในการพูดคุยกันว่า ระบบสุขภาพในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี่ เราแนวทางจะเป็นในลักษณะแบบทำงานร่วมกัน เอาพี่น้องประชาชนเป็นหลักที่เรารับมา 100% ในการทำงาน แต่ว่าในส่วนที่จะต้องพูดคุยกันในการทำงานร่วมกัน กับทางสาธารณสุขจังหวัด ผมถือว่าจังหวัดเลยเราโชคดีนะโชคดีที่ท่านนายแพทย์สจเนี่ยท่านมีแนวคิดตรงกัน ตรงที่เราเห็นตรงกันว่าเราต้องเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งปัญหามีตรงไหนก็ช่วยกันร่วมกันแก้ไขปัญหาแล้วก็ผลักดันให้การดูแลพี่น้องได้อย่างเต็มที่ครับตามเป็นความโชคดีของจังหวัดเลยของเราผ่านมาถ้าเทียบกับช่วงในระยะเริ่มแรก ช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้น ดูจากการที่ เสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนก็ส่วนหนึ่งอาจจะมีบ้างที่พี่น้องประชาชนอาจจะ มีเสียงสะท้อนมาแต่ว่า โดยภาพรวมแล้วนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่การที่รพสตมาอยู่กับอบจของเราครับ เราต้องทำความเข้าใจร่วมกันทุกฝ่ายนะฮะทั้งพี่น้องประชาชนด้วย คือในความของผมเนี่ยผมคิดว่า พี่น้องประชาชนเองก็คาดหวังในการที่จะให้รพสตนี่ดูแลพี่น้องได้อย่างเต็มที่คือพี่น้องเองก็ไม่อยากเดินทางไกลบางคนนี่ ไม่ต้องการเดินทางไปที่โรงพยาบาลชุมชนมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอยู่ใกล้ๆก็อยาก อยู่ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแต่ว่าบางทีภารกิจหน้าที่ที่รพ.สต.หรือศักยภาพที่ทำมันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนต้องช่วยกันถ้าเกิดรพ.สต.เราเข้มแข็ง คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนและคนที่แบ่งเบาภาระลงไปคือหมายถึงภาระลดลงก็คือทางโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายต้องช่วยกันครับประชาชนเป็นเจ้าของสุขภาพก็หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนเองนั่นแหละ เป็นเจ้าของสุขภาพเองผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่มีใครอยากเจ็บป่วย ประชาชนเองก็ต้องการมีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนเองก็ต้องช่วยกันตัวประชาชนเองก็ต้องนั่นดูแลตัวเองครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นภารกิจของเราคือเป็นการไปส่งเสริมสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน
ครับอย่างที่เรียนนะฮะตามที่ทางท่านเสกสิทธิ์ ปนิยมพงศ์ได้เล่าให้เราฟังว่า คือเป้าหมายของการกระจายอำนาจ คือการถ่ายโอนรพสต.ให้ทางท้องถิ่นหรือทางอบจ.รับไปดูแลเนี่ยเป้าหมายคือต้องการให้ ทางรพสต.เนี่ยตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพในระดับพื้นที่นะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราขับเคลื่อนโดยแผนการขับเคลื่อนทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเหนือสุดนะที่อำเภอเมยวดีกับใต้สุดที่อำเภอสุวรรณภูมิหรือโพนทรายเนี่ยปัญหาสุขภาพต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กระจายอำนาจไปเนี่ยเป็นการตอบโจทย์ว่าปัญหาสุขภาพในระดับพื้นที่ซึ่งเรามีอยู่ประมาณสัก196ตำบลเนี่ยรพสต.เรา229แห่งเนี่ยก็จะมีบริบททางสุขภาพที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแข็งของการกระจายอำนาจคือการแก้ปัญหาที่ตรงมากที่สุดเป็นการซอยย่อยลงไปเหมือนกับที่เรากระจายอำนาจจนเกิดองค์การบริหารส่วนตำบลเกิดเทศบาลต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายในการถ่ายโอนรพสต.ให้กับทางท้องถิ่นก็ต้องการให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เรื่องของการถ่ายโอนเองเนี่ย ระหว่างที่ถ่ายโอนก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้างครับก็โชคดีฮะเราได้ท่านนายก เสกสิทธิ์เนี่ยท่านก็มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาโดยมองเป้าหมายของประชาชนเป็นหลักนะเนื่องจากรพสต.เองเนี่ยโดยเฉพาะที่ที่ห่างไกลเนี่ย เราจะมีรพสต.ที่ไกลจากโรงพยาบาล 20-30 กิโล ค่อนข้างมาก ตรงเนี้ยถ้าสามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคการฉีดวัคซีนการตรวจหญิงตั้งครรภ์นะครับการรักษาโรคเบื้องต้นเป็นหวัดปวดเมื่อยท้องเสียเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูแลได้ตรวจสุขภาพฟันอุดฟันทำฟันเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์นะซึ่งท่านนายกเนี่ยก็ไม่ได้ชักช้าเลยนะประเด็นไหนที่เป็นปัญหาสุขภาพเนี่ย เวลา เกิดปัญหาสุขภาพการสรุปอะไรต่างๆเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้รับ เป็นการสรุปนะเป้าหมายหรือผลลัพธ์ต่างๆก็เสนอให้ทางอบจ.วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เราก็จะมีการสื่อสารกันว่า ปีนี้ที่ผ่านมาเรายังเหลืออะไรที่เราอยากจะส่งมอบให้พี่น้องร้อยเอ็ด และปีหน้าจะทำอะไรนะครับ ท่านนายกเอเนี่ยท่านมีสโลแกนนะท่านชอบหาเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องของด้านสุขภาพความเป็นอยู่พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ช่วยกันติดตามนะครับว่าการถ่ายโอนรพสตหรือโรงพยาบาลสุขภาพตำบลจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นอย่างไร เพราะเราเป็น1 ใน 6 จังหวัดแรกของประเทศไทยที่ถ่ายโอนนะแล้วก็ถ่ายโอนหลัก 200 กว่าแห่งนะเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายนะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตั้งมา100 ปี เราก็ยังพยายามที่จะแก้ปัญหาสุขภาพพี่น้องประชาชนทุกวัน แต่วันนี้เรามีท้องถิ่นโดยทางองค์การบริหารจังหวัดมาแบ่งเบาภาระให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือกัน และเป้าหมายเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับทำประโยชน์ร่วมกัน
ท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมทดสอบตลาดและส่งเสริมช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เป็นของฝากของที่ระลึกและโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่มาตรฐานสากลเพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโต วันนี้เมื่อเวลา 17 นาฬิกานายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดการจัดกิจกรรมทดสอบตลาดและส่งเสริมช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เป็นของฝากของที่ระลึกและโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่มาตรฐานสากลเพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตณห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ด โดยมีนางราณีวงลุนพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม นางราณีวงลุนพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดได้อนุมัติงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นไปสู่มาตรฐานสากลเพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นของฝากของที่ระลึก จ้างเหมาทดสอบตลาดและช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เป็นของฝากของที่ระลึกกรมการพัฒนาชุมชนได้อนุมัติงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เชื่อมโยงช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยโดยใช้บูรณาการ2โครงการจัดให้มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดเพื่อผลักดันผู้ผลิตผู้ประกอบการให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทดสอบตลาดและส่งเสริมช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เป็นของฝากของที่ระลึกและกิจกรรมเชื่อมโยงช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยกำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ 16-18 กันยายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาณห้างสรรพสินค้าไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปพัฒนาต่อยอดเชื่อมโยงช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัยโดยบูรณาการร่วมมือภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชน นางราณีกล่าวอีกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 21 กลุ่มประกอบด้วยผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อประดับ 1-5 ดาวที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นของฝากของที่ระลึกจำนวน 7 กลุ่ม ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับการพัฒนา ตามโครงการส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยจำนวน 10 กลุ่ม กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับการพัฒนาจากโครงการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO และผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัยเด่นจำนวน 4 กลุ่ม และผลิตภัณฑ์เด่นจำนวน 4 กลุ่ม กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จำนวน 21 บูธ การแสดงการละเล่นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและดนตรี การจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการขาย ผลที่คาดว่าจะได้รับ กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปมีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปสามารถสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
11ประตู เมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย ทุ่งกุลากว้างไกลข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา อยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เต้ อายเอ๋ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ยว่าโอละโอละน้ออายเอ๋ยไผ บ่เคยสวยงามหลากล้ำสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มเปิ้นเวินอยากพาอายไปเที่ยวชม ห้องโหดงามสมเดือสูงใหญ่เจินเพอ
ขอเสียงปรบมือเข้าเมืองร้อยเอ็ดค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ขอบพระคุณน้องๆ นักแสดงด้านบนเวทีด้วย และนี่คือ
ที่แปรรูปจากข้าวหอมมะลิ เราค่ะได้เปรียบมากๆกับเรื่องของการปลูกข้าวหอมมะลิเพราะนอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดครอบคลุมนะคะยัง ทุกคุณให้นะคะพื้นที่คุณ ไทยเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดและข้าวหอมมะลิที่ปลูกจากทุ่งนาแล้งด้วยค่ะที่
นายโชว์หน่อยครับนายโชว์ส้มหน่อยครับนายครับขออนุญาตครับ
ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นแล้วภาคภูมิใจกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่เราได้มีข้าว
ขออนุญาตครับหนึ่งสองครับโอ้เจ้านี่ครับ
ที่สุดในโลก ของขึ้นชื่อที่เป็นต้นข้าวหอมมะลิด้วยต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นแป้งลอดช่องสิงคโปร์ทางของทอดอยู่สามารถอุดหนุนได้เลย
ไอ้ผมกับเป็นให้เงินที่จะเป็นคนละโลก
ฟาร์มครบวงจรนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เริ่มต้นที่หลักราคา 10 บาทเท่านั้นสำหรับร้านนี้ไฮไลท์นะคะจะมีไข่ผำเห็ดนางฟ้า มาเด้อผู้ใดอยากกินแกงไข่ผำ เรียนเชิญนะคะในงานมี ปลาสอยค่ะ มีหม่ำไข่ปลานะคะหม่ำไข่ปลาพร้อมไส้ปลา รวมถึงนะคะเป็นราคาเหมาะกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมากๆจะพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเราค่ะของขึ้นเชยสามารถซื้อได้นะคะเพราะว่าเรามีจำหน่ายด้วย ประธานในพิธีเปิดงานในวัน
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิล101ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ